สวัสดีทุกคนเลยนะผมกรณีนะครับแล้วกลับมาอยู่กันในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในโปรเจกต์ครับขอไม่ปกติกันนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาสร้างบ้านใหม่กันนะครับหลังจากที่ EP ที่6นะผมได้บอกไว้ว่าเราจะมาสร้างบ้านกันใน EP ที่7นะเพราะว่าบ้านเรามันเล็กเกินไปนะก็ดูจากสภาพบ้านก็เห็นป่ะทุกคนก็จะเห็นแบบว่าอันนี้กล่องซักเกอร์ผมเพิ่งวางมานะเห็นป่ะคือแบบกล่องซักเกอร์เต็มบ้านแล้วแบบมันวางไม่พอนะครับ นั่นหมายความว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องสร้างบ้านใหม่นะครับคือบ้านนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วมันเล็กเกินไปจริงๆผมก็ไม่ได้กะจะสร้างบ้านใหม่หรอกนะคือมันจำเป็นจริงๆนะครับเนี่ยคือแบบของเยอะมากนะครับนี่ที่เก็บของมีแล้วเอาเราทุบไปจะเก็บไหนเนี่ยผมขุดมาทำไมวะเนี่ย <laughs> นึกว่ามันจะรวมกันสรุปมันไม่รวมกันโอ้โหดูทีครับที่บ้านที่แบบไม่มีที่เก็บของแล้วนะครับโอเควางนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะไม่ทำการทุบบ้านเก่านะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะก็ถ้าทุกคนสงสัยว่าผมเอาสเต็กมาจากไหนนะสเต็กได้จากการที่เราปลูกมันนะครับเนี่ยเอามันใช่ไหม เนี่ยแล้วก็ไปเผาในเตาเผาโรงควันนะครับเตาเผาอาหารนั่นแหละ พอไปเผาในเตาลมควันใช่ไหมครับเราก็จะได้มาเป็นสเต็กนั่นเองซึ่งผมบอกเลยว่าในอนาคตเนี่ยเราทำฟาร์ม มันฝรั่งแน่นอนนะผมโอเคแล้ว mod อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมได้ทำการลงเพิ่มเนี่ยก็คือ mod ตัดต้นไม้ล้มทีเดียวทั้งต้นนะพอดีมีคนบอกว่าให้ลงดูสิครับจะได้ตัดไม้เร็วขึ้นมันจะตัดไม้ช้าอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันจะ drop ทั้งต้นอย่างนี้เลยนะครับ drop stick drop แอปเปิลด้วยเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับเราจะต้องไม่ได้แบบเสียเวลานั่งขุดนะครับแล้วก็ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมขวานผมไม่ enchant แล้วเพราะว่าขวานผมมันพังไปแล้วนะครับประสิทธิภาพ4มันพังไปแล้วนะครับเพราะว่าผมเอามาตัดไม้เล่นนะฮะคือแบบมันขุดเร็วก็จริงนะแล้วมันก็พังเร็วเหมือนกัน เดี๋ยวเราตัดอีกสักต้นนะครับผมโอเคเรียบร้อยก็ได้มาเยอะมากเลยในเวลาสั้นนะครับขอบคุณที่แนะนำมานะครับ <laughs> ต่อไปนะครับเราจะมาหาที่สร้างบ้านกันโอ้โหตรงนี้ก็เป็นหลุมเป็นบ่อด้วยเนี่ยโอเคผมรู้แล้วจะสร้างตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราจะสร้างตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราต้องทำการเคลียร์ดินก่อนซึ่งก่อนเคลียร์ดินก็ขอดูพวกก่อนซิพวก craft ยากไหมโอเค เดี๋ยวผมนะจะทำการ enchant พวก diamond ไปเลยนะมันจะได้ขุดเร็วขึ้นนะครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ต้องหา lapis ว่า lapis เราเก็บไว้ไหนสรุปว่าผมไม่เจอ lapis นะครับโอเคในเมื่อมันไม่เจอนะครับเราก็ต้องลงไปขุดนั่นเองถือว่าฟาร์มเลเวลไปด้วยนะครับผม นี่ไม่ต้องห่วงที่ขุดเราขุดเร็วนะครับ โอ้ ลงถ้ำได้ทั้ง lapis ได้ทั้งเวลอ้าวลงมาเจอ redstone ด้วยโอเคถือว่าขุดไปได้แล้วกัน โอเคผมว่า redstone มันต้องซ่อนอยู่นะครับมันไม่น่ามีแค่2อันหรอกโอเคแล้วก็มาขุด redstone ตรงนี้โอ้โหอย่างเยอะนะครับเฮ้ย creeper เห็นนะเห็นนะอย่าคิดว่าไม่เห็นอย่าคิดว่าไม่เห็น โอ้ย ตีไม่ทันมันต้องตี3ทีอ่ะปึ๊บปึ๊บเจอไหมเนี่ยกลับมาทางเดิมเดี๋ยวเป็นว่านะครับผมจะลงขุดดิ่งไปเลยแล้วกันเนาะผมขี้เกียจเดินหาแล้วเพราะว่าผมก็ได้เดินแบบเกือบทั่วแล้วนะครับผมคิดว่าถ้าเราขุดตรงไปเงี้ยเราอาจจะมีโอกาสเจอนะครับโอกาสเจอลาวาเพียบเลยอาจจะเจอ lapis นะครับผมเผื่อเจอ diamond ด้วยนะครับ diamond นี่ก็ไม่รู้ไปทำอะไรได้นะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ diamond นะครับแต่ถ้าเป็นแบบ craft ปกตินี่คือแบบมีประโยชน์นะฮะแต่ redstone ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับได้เวลเยอะดี redstone เนี่ยได้เยอะกว่า coal อีกนะครับโอ้โหพูด coal ปุ๊บเจอ coal ปั๊บ เฮ้ยนี่ไงเจอ lapis แล้วโอ้โหหลังจากที่เราขุดมาแสนนานนะครับผมในที่สุดเราก็เจอ lapis แล้วโอเคโอ้โหก็จะขุดเจอมาแอบซ่อนอยู่ตรงนี้เองนะ lapis เราก็จะกลับบ้านขึ้นไปบนนะเพื่อไป enchant เราก็จะไปเคลียร์พื้นที่แล้วก็ไปสร้างบ้านกันนะครับผมแค่สร้างบ้านก็ต้องลงมาหา lapis เพื่อจะไป enchant นะครับจริงๆขุดธรรมดาก็ได้แหละแต่ผมขี้เกียจรอนะมันขุดช้านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราระวังกลับบ้านแล้วก็เอาพวกแร่ไปด้วยเนาะแร่โซนอย่างเงี้ยนะครับเพราะคิดว่าเราได้ทำวงจรแน่นอนแล้วตอนนี้ของเราเต็มเอาทำไมเหล็กมันแยกกันเนี่ยมันไม่รวมมันให้โอเคครับรวมมาละเราขึ้นเลยแล้วกันเนาะโอเคครับกลับบ้านเราดีกว่าเดี๋ยวเราไป enchant กันเลยดีกว่านะผมมา อุ้ย กล้าบุกบ้านเราได้ไงเนี่ย นึกว่าเล่นเกมผีอยู่ตกใจหมดเลย พุ่งมาตาโตแล้วเนี่ยผมตกใจจริงๆเลยโอ้ยได้หน้าไม้มาด้วยแล้วทำไมอยู่มันบุกบ้านผมมาครับเรามา ไอตัวมีธงเราต้องจัดการข้ามแล้วผมว่านะครับพอดีมีคนบอกว่าถ้าเราฆ่ามันเนี่ยแล้วเราไปหมู่บ้าน NPC ใช่ไหมมันจะมีพวก monster ไอพวกเนี้ยบุกมานะงั้นเดี๋ยวเราก็อาจจะลองไปบุกดูก็ได้เนาะโอเคปักธงไปนมอะไรไม่ต้องกินนะไร้สาระโอเคเราจะเอา ประสิทธิภาพ โอ้โหมีแต่คงทนอ้าวผมไป enchant พวกเพชรอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเราประสิทธิภาพ2ก็ได้นะไม่ต้องเร็วมากก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเคลียร์พื้นที่เลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราจะเคลียร์ตรงนี้นะครับโอเคขุดเร็วอยู่เนาะ <laughs> ก็ไม่ได้ช้ามากเดี๋ยวผมนะจะทำการกลบน้ำตรงนี้ไปเลยเนาะเพราะว่ามันจะได้แบบกว้างๆหน่อยเนาะซึ่งผมไม่รู้ว่าตอนนี้เรายังมีดินเหลืออยู่หรือเปล่าเพราะจะได้แบบเอามากลบไม่รู้ดินตรงนี้จะพอหรือเปล่านะครับโอเคเคลียร์เสร็จแล้วนะผมเดี๋ยวเราก็มาทำการปิดน้ำเลยดีกว่าจริงๆเราจะเก็บน้ำไปที่หนึ่งก็ได้นะโอเคแล้วก็วางตรงนี้นะครับให้มันเรียบๆอย่าให้มันมีหลุมปึ๊บโอเคประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ไม่ต้องอุดน้ำหมดก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะวางเป็นแบบนี้นะครับให้มันดูแบบแบบว่าไม่ใช่น้ำอ่ะให้มันดูแบบเป็นดินอย่างนี้ เป็นเนินดิน โอเคแล้วก็ประมาณนี้แล้วก็วางตรงนี้ปึ๊บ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 โอเคเรียบร้อยครับผม โอเคเดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องมาทำการวางดินตรงนี้นะครับผมให้มันแบบเรียบไปเลยนะครับเราจะไม่มันเป็นหลุมเนาะโอเคเรียบร้อยผมเราทำการกลบพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาวางบ้านกันเลยดีกว่านะครับแต่สิ่งหนึ่งนะที่ผมจะบอกทุกคนก็คือบันไดเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นไม้ดำนะเพราะว่าบันไดมันอาจจะทำยากนิดนึงนะครับเพราะว่าบันไดไม้ไอ้ดำเนี่ยมันใช้ดอกนี้นะครับดอก flower cornflower ซึ่งดอก cornflower เนี่ยมันหายากมากนะครับเอาเป็นว่าผมจะเล่นลวดลายในการใช้อันนี้นะครับผมหินก็ได้นี่หว่าเอาบันไดหินดีกว่านะครับทุกคนโอเคเราก็ทำเป็นบันไดอย่างนี้เรียบร้อยแค่นี้พอละไม่ต้องใช้เยอะมากตรงนี้จะเป็นทางเข้านะครับแล้วก็อย่างนี้นะครับผม ปึ๊บปึ๊บ เสียดายมากเลยเราแบบทำบันไดไม่ได้นะครับแล้วก็เราจะวางบันไดหินอย่างนี้นะครับผมเพื่อความสวยงาม ก็คือเหมือนแบบ ทางขึ้นบ้านได้เลยครับ ชึบอันนี้ก็จะเป็นทางเข้าบ้านนะครับ แล้วก็วางไม้ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บแล้วตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับโอเคแล้วเราก็จะวางไงดี เริ่มดูโอเคขึ้นแล้วนะครับแต่มันไม่โอเคตรงบันไดหินนี่แหละ นี้เราได้บ้านโครงบ้านของเราแล้วแค่หน้าบ้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้ปิดปุ๊บเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นมาวางรั้วเอานะครับนี่ ไหนดูซิโหแค่นี้ก็สวยแล้วเห็นมีคนบอกว่าบ้านแมวอ่ะที่ผมสร้างเป็นศาลเจ้านะก็ของจริงนะแม่งมีระฆังด้วยเห็นป่ะ <laughs> ศาลเจ้าของแท้นะครับรู้สึกว่ามันจะเล็กไปเราต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับเอาเป็น10ละกันนะครับ90โอเคตรงนี้ก็จะ10พอดีนะครับเราก็ต้องเอาตรงนี้ออกเนาะเรียบร้อยครับทุกคนเราเคลียร์เสร็จแล้วนะครับต่อไปนะเราก็จะมาเริ่มทำการวางในบ้านกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำขึ้นชั้น2ด้วยนะเดี๋ยวทางตรงกลางบ้านนะจะเป็นทางขึ้นชั้น2ซึ่งแน่นอนว่าเราต้องใช้บันไดหิน โอ้ยไม่อยากใช้บันไดหินเลยแต่มันจำเป็นต้องใช้จริงๆแล้วก็วางบ้านยาวมาอย่างนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเอาเป็น10แล้วกันแต่ว่าตรงนี้มันเป็น10ไม่ได้สิถ้าเราจะเป็น10เราต้องกบหมดเลยอะ โอเค เดี๋ยวผมต้องจำเป็นต้องกบน้ำนี่นะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับเราวางพื้นเสร็จแล้วนะครับโอเคแล้วเราก็จะเพิ่มมาอีก10บล็อกนะครับผมเรียบร้อยครับเราวางพื้นเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาวางอันนี้กันต่อนะข้างๆบ้านเราเรียบร้อยครับผม และเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะทำเป็นกระจกแล้วกันเนาะเพราะว่าเวลาแบบเข้าบ้านมาจะได้เห็นกระจกสวยๆนะครับเรียบร้อยครับผมเราวางเสร็จแล้วนะครับแล้วก็วางไม้ปิดอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ก็ได้อยู่นะแต่ผมติอย่างเดียวคือแม่งบ้านดูเก่ามากเก่าจริงๆนะครับเรียบร้อยครับผมเราปิดเพดานเสร็จแล้วนะก็บอกเลยว่ามืดมากบ้านผมก็จะประมาณนี้นะครับเราก็สร้างเสร็จแล้วนะผมเลยแค่มาวางกระจกแล้วก็ของมันตกแต่งนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ก็เปิดเป็นหน้าต่างไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปทำชั้น2แล้วกันเนาะโอเคครับได้กระจกมาแล้วนะแต่ว่ามันเป็นกระจกสีดำมาสิโอ้ยไม่เอาเดี๋ยวเราหากระจกอื่นก่อนนะว่ากระจกแผ่นมันทำยากไหม นี่ไงกระจกแผ่นสีเหลืองโอเคเราต้องใช้หินแกรนิตนะครับผมมาวางเป็น4ช่องนี่โอเค เอามาสัก2กอง4กองแล้วกันเรารวยอยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราทำท็อตก่อนเพราะว่าบ้านมืดนะครับ โอเคท็อตที่ผมบอกเลยว่า craft ยากเราเปลือง stick ชิบหายนะครับโอเคช้าแล้วได้ทำประตูก่อนนะเพราะว่าเรายังมีประตูคงต้องทำประตูเหมือนเดิมนะครับประตูไม้ birch เนี่ยวิธี craft ออกมานี่คือ craft iron pickaxe เลยนะครับเนี่ยปึ๊บอย่างนี้แล้วก็วาง2ช่องอย่างนี้แล้วก็วางอย่างนี้โอเคได้ประตูไม้ birch มาแล้วนะผมโอเคครับแล้วก็วางกระจกสีเหลืองไปเลยผมนำกระจกมาเยอะเกินด้วยเนี่ยตั้ง4กองวางไงหมดเนี่ยเดี๋ยวเราตรงนี้เราก็ต้องปิดนะครับ อึ๊บอึ๊บเดี๋ยวหน้าต่างมันจะเยอะไปนะครับไม่มีความเป็นส่วนตัว อุ้ยโอเคปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้ก็ปิดปิด ปึ๊บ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  โอเค โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผมบ้านใหม่เรา โอเค ผมเดี๋ยวต่อไปนะเราจะมา craft กรอบรูปกัน กรอบรูปทำยังไงเอ่ย ใช้ไม้ดำนะครับ โอ้ ใช้ไม้ได้ทุกชนิดเลย วางถูกเป็นการ craft กล่องนะครับ โอ้โห ได้มา 8 อันเอง ดีนะผมได้ทำการไปขุดไม้ jungle มานะครับ นี่เราได้มา 24 กรอบ ต่อไปนะครับก็เอาไปปิดนะครับผม เอาไปแปะปึ๊บ แล้วก็ใส่เป็นไม้ดำอย่างนี้ โอเค ปึ๊บ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็วางให้หมดเลยครับผม โอเคนะครับโดยต่อไปนะผมก็จะเอากล่อง shulker นะไปวางในบ้านเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวกล่อง shulker เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไว้เก็บของมั่วแล้วกันนะ เพราะว่าของเราเยอะมากเราเรียงหมดไม่ไหวนะครับ เอาได้ไงของเต็มอีกแล้วนะครับ พูดปุ๊บของเต็มปั๊บเลย ไหนเรามาดูซิว่ากล่อง shulker นะสามารถวางตรงไหนได้บ้าง กล่อง shulker เดี๋ยวเราวางเป็นแถบตรงนี้ละกัน เป็นกล่องสีม่วงไม่เข้ากับบ้านดำเลย คือไม่มีอะไรเข้ากับบ้านสักอย่างเราเลยนะฮะ อย่างนี้ ซึ่งเป็นที่เก็บของม่วงเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวมันจะทำการแบบแยกประมาณแบบนี้นะ แบบในกล่องจะวางแบบนี้ใช่ไหม เป็นหินแบบนี้เราก็จะวางหินชนิดเดียวกันนะแบบหมายถึงแบบว่าหินที่มันคล้ายๆชนิดเดียวกันนะครับ มันจะได้บ้านจะไม่รกเกินไปเนาะ โอเค เดี๋ยวโซนด้านนี้ผมก็จะวางพวกแบบเตาเผาแล้วก็โต๊ะ craft อะไรประมาณนี้ละกันเนาะโอเคครับ ยังไงสำหรับวันนี้นะก็ต้องลาไปก่อนละกันนะครับ วันนี้เราก็ได้ทำการสร้างบ้านที่โคตรใหญ่แล้วเราก็ได้ทำการ จัดของไปนิดนึงนะครับ มีของก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่ผมได้จัดนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเยอะมากหรอกนะครับ นี่พวกแร่ทองแร่เหล็ก แล้วก็ข้าวเม็ด seed แล้วก็ทรายนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็กล่อง shulker ก็มีของมั่วๆตามไปนะครับ ผมผสมกันไป ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราอาจจะไปบุกหมู่บ้าน NPC เพื่อที่เราจะไปดูซิว่า NPC มันจะบุกบ้าน NPC ยังไงนะครับผม